หยิบไปแล้วสัญญากับผมนะทำมาหากินห้ามท้อถอยนะทำมาหากินนะ ห้ามท้อนะห้ามท้อนะสู้ไม่สู้สู้นะขอบคุณครับหลังจากทำคลิปเนี่ยจะต้องมีคนมาว่าไว้ไอแอมสร้างภาคเตรียมรับมือยังไง
ผมไม่แคร์ครับพี่เพราะว่าผมมาทำความดีแล้วผมก็ได้ช่วยเหลือคนผมก็มีความสุขแล้วพี่
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้
หนักไหมฝั่งนู้น ฝั่งพี่สบายไม่หนักมากแต่ฝั่งแอมน่าจะหนักมากโอ้ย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 โอเคตามมา โอเคพี่น้องครับเห็นผมตุนนะครับข้าวสารอาหารแห้งแบบนี้นะครับวันนี้เราไม่ได้มาตุนเพื่อเก็บไว้ล็อกดาวน์นะผมสองคนเนี่ยนะครับตั้งใจจะเอาของทั้งหมดนี้ไปบริจาคให้คนที่กำลังลำบากอยู่
ครับ
ในช่วงโควิดคนใจดีแบบนี้แนะนำตัวหน่อย
ครับผมแอมเจ้าของร้านยำคนเท็จนะครับ
พี่ถามก่อนธุรกิจอาหารมันถูกปิดเหมือนกันแล้วเราไม่ลำบากเหรอวะ
คือตอนนี้ก็ให้อยู่เลี้ยงพนักงานได้ครับแต่เราก็ไม่ได้มีกำไรอะไรเยอะมาก
พี่ถามนิดนึงวันนี้ที่อยากจะมาช่วยแจกของให้คนที่กำลังเดือดร้อนนะจุดประสงค์เนี่ยทำไมถึงอยากจะมากับพี่
ผมเคยประกาศไปแล้วครับว่าอยากจะทำบุญแต่ว่าที่ออกมาช่วยนะครับเพราะว่าไปเจอคนคนหนึ่งอะครับเขาขับรถมาเพื่อที่จะมาเอาข้าวสารถุงหนึ่งประมาณสัก
อืม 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 อืมอืม
30-40 โลนะครับ
อ๋อ
แล้วถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่ามาม่าเนี่ย
อ๋อ อืม
ถุงหนึ่งเนี่ยเขาต้องต้มและให้อืดที่สุดแล้วก็เอาข้าวไปใส่แล้วก็กินกันทั้งครอบครัว
อ๋อ มาม่าต้มให้อืดๆเลย
ใช่ครับอืดที่สุดนะครับ
ถุงเดียว แล้วก็เอามาใส่ข้าวแล้วก็แบ่งกันกินทั้งครอบครัว
ครับ
นี่คือคนที่ถ้าเรามีอาจจะกินอยู่เราจะไม่รู้แต่คนที่ก็เจอปัญหาลำบากนี้มีเต็มเลยและนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างผมเองเนี่ยครับก็ทำตามหลายๆคนที่เขาทำเป็นตัวอย่างวันนี้น้องชายผมก็อยากลุกขึ้นมาทำเหมือนกันแต่บอกไว้ก่อนภารกิจที่เราแจกของนี้เหนื่อยนะนักธุรกิจแบบเราเนี่ยเจอแบบนี้แค่ขนของมานี่ยังหอบเลยนะไม่ง่ายนะแดดก็ร้อนนะบอกไว้ก่อน
ใช่ครับ ครับ
กลางแดดเปรี้ยงๆต้องไปแจกของคนแถมอันตรายจากโควิดด้วยพร้อมนะ
สู้ครับพี่เพื่อคนอื่นที่ลำบากครับพี่
โอเค ยังมีคนอื่นที่ลำบากรอน้องอยู่เดี๋ยวผมกับแอมนะครับเราสองคนจะไปช่วยกันแจกของคนที่ลำบากอยู่ขั้นตอนแรกเอาของขึ้นรถก่อนเลยมา
ครับ
ในชีวิตเคยทำอะไรอย่างนี้ไหม
ตอนเด็กๆเคยครับแต่พอเริ่มทำธุรกิจก็ไม่ค่อยแล้วครับแต่วันนี้รู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ทำครับ
ถามจริงๆเนี่ยวันเนี้ยหลังจากทำคลิปเนี่ยจะต้องมีคนมาว่าไว้ไอแอมสร้างภาคเตรียมรับมือยังไง
ผมไม่แคร์ครับพี่เพราะว่าผมมาทำความดีแล้วผมก็ได้ช่วยเหลือคนผมก็มีความสุขแล้วพี่
อือฮึ
อิ่มใจแล้วแค่นี้ครับ
อือฮึ อึ๊บ ของพี่ครบ ครบนะ
ครบครับพี่
ไป พร้อมตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วเหลือแค่เราจะต้องเอาของทั้งหมดนี้ไปแจกพี่แอมหลังจากนี้ครับเล่าให้ฟังก่อนในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ที่ไปแจกมาก่อนข้างหน้างานนะครับเนื่องจากมันไม่ถูกเตรียมการไว้ข้างหน้างานจะมีความวุ่นวายมากๆอาจจะมีตำรวจมาไล่เราอาจจะมีเทศกิจหรือไม่รู้นะครับไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นรวบรวมสติโอเคไหม
ครับ ครับ โอเคครับพี่
พร้อมจะลำบากไหม
พร้อมครับพี่
โอเคพร้อมจะช่วยคนนะโอเค
พร้อมครับพี่
ได้เลยงั้นขับรถแล้วเดี๋ยวไปลุยกันไป
ไปครับพี่
พี่แอมพร้อมยังครับตรงนี้คือย่านตลาดแถวแถวออฟฟิศเราคือตลาดแถวย่านอ่อนนุชตรงนี้จะมีพี่น้องทำมาหากินเพียบเลยแอมเดี๋ยวตรงนี้ต้องห้ามอายพูดออกโทรโข่งว่าใครที่เขากำลังลำบากกำลังทำมาหากินแล้วก็เราเอาของมาแจกลุยเลยน้องไปลุยเสียงดัง
ใครอยากได้เอาของแจกนะครับใครที่ลำบากโควิดมาหยิบได้เลยนะครับมาเลยครับมาเลยครับช่วยกันครับ
พี่น้องครับมาเลยฮะมาเลยฮะหยิบได้เลยครับเผื่อให้คนอื่นด้วยนะเผื่อให้คนอื่น
ครับ หยิบได้เลยคนละอย่างนะครับพี่
มาเลยครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ หยิบกันเลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆนะพี่นะขอบคุณมากๆครับ
หยิบได้เลยครับพี่
หยิบได้เลยพี่หยิบได้เลย
ช่วงโควิดช่วยกันครับพี่
อย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันนะค่อยๆไปนะคุณป้าหยิบยัง คุณป้าหยิบยัง
มา
หยิบเลยหยิบเลยคุณป้า
มาครับมาหยิบได้เลยครับ
หยิบไปเลย
คนละอันครับ
หยิบไปเลยคนละอันครับ หยิบไปเลยคนละอันแต่ทำงี้ผมด้วยผมขอหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่สู้ไหมต้องสู้นะ
พี่สู้นะสู้นะพี่
พี่ ทุกคนหยิบไปแล้วสัญญากับผมนะทำมาหากินห้ามท้อถอยนะให้กำลังใจคนหน่อยหยิบเลยพี่มาหยิบเลย
สู้ๆครับพี่เดี๋ยวเราจะผ่านไปด้วยกันครับพี่
พี่น้องครับวันนี้พวกเรานะครับมาแจกของนะครับมาแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับพี่น้องที่กำลังลำบากอยู่ ผมขออย่างเดียวนะครับขอหยิบไปคนละชิ้นนะครับพี่น้องคนอื่นเขาจะได้ด้วยนะครับพี่น้องคนอื่นเขาจะได้แบ่งสรรของความลำบากเนี่ยนะครับไปช่วยกันนะพี่ขอสู้ได้ไหมหลังจากนี้ห้ามท้อถอยนะ มันจะลำบากแบบนี้นะครับโควิดมันจะลำบากแบบนี้อีกนะครับผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ขอให้ช่วยกันนะแล้วก็สู้นะห้ามท้อนะห้ามท้อนะพี่โอเคไหมหยิบเลยครับหยิบเลยครับ หยิบเลยครับขออย่างเดียวพี่ขออย่างเดียวว่าคนอื่นด้วยนะพี่ทำสัญญาณมือก่อนกล้องท้อไหม สู้นะสู้นะสู้นะพี่น้องครับใครอยู่ย่านนี้นะครับผมเอาของนะครับข้าวสารอาหารห้างมีไข่มีปลากระป๋องมีมาม่านะครับ เราเอามาช่วยได้แค่นี้ สัญญาผมสัญญา ทำมาหากินนะ ห้ามท้อนะห้ามท้อนะห้ามท้อสัญญา โอเคขอบคุณมากพี่น้องที่มาอยู่ตรงนี้ระวังนะต่อผมขอต่อแถวก็ดีนะพี่นะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดมันน่ากลัวพี่ครับต่อแถวดีกว่าสถานการณ์น่ากลัวมากนะพี่นะหยิบได้ครับหยิบได้สู้ไหมสู้ สู้นะสู้ไหมสู้สู้นะขอบคุณครับ สู้วิกฤตไปด้วยกันนะครับสู้วิกฤตไปด้วยกันนะ เรามาให้กำลังใจนะผมรู้ว่าทุกคนกำลังลำบากอยู่นะครับ มาให้กำลังใจกันนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะนะบอกไว้ก่อนนะครับให้ได้คนละชิ้นเท่านั้นเอง
สู้ๆนะครับ
พี่ชายสู้ไม่สู้สู้นะโอเค ห้ามท้อนะเว้ยห้ามท้อนะ ได้หมดแถวนี้แหละ อ่ะให้คุณมาคุณยาย ด้านเดียวนะคุณยายนะคุณยายบอกกล้องก่อนคุณยายทำอาชีพอะไร
ทำเป็นแม่บ้านเป็นคนรับใช้เขา
โอเคสู้ไหมสู้ สู้นะขอบคุณมากครับทำแบบนี้ก่อนสู้ก่อน สู้นะสู้นะ สู้นะโอเคบ๊ายบายครับ ไป
เป็นนาทีที่แบบ
เหนื่อยไหม เข้าใจยังเข้าใจความยากลำบากของการทำงานยัง พี่น้องครับสู้ๆนะเดี๋ยวผมไปกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปแจกตรงอื่นอีกนะครับทุกคน ห้ามแพ้นะอีกเฮือกเดียวนะอีกเฮือกเดียวสู้ๆไปแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ เมื่อกี้เราไปบริจาคมาเรียบร้อยแล้วเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับแต่อิ่มใจพี่พอเห็นรอยยิ้มเขาแล้วแบบรู้เลยว่าบางคนเมื่อกี้ก็พูดว่าไม่มีจะกินแล้วอะไรเงี้ยดีใจมากพี่ที่ได้มาช่วยวันนี้ครับ
เห็นนะขนาดทุกคนปิดปากกันอยู่แต่เรารู้สึกได้เลยว่ามีรอยยิ้มเมื่อกี้นี้
ใช่ครับพี่
เราทำได้เมื่อกี้เนี่ยก็คือการแจกกับการให้กำลังใจเขาเท่านั้นเองเพราะตอนนี้เราก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้มากกว่านี้ถูกไหม
ใช่ครับพี่
แต่ถือว่าครั้งนี้คือการเริ่มต้นในการช่วยวันนี้น้องมาเนี่ยน้องอยากจะให้กำลังใจคนยังไงบ้าง
ก็อยากจะให้ทุกคนสู้ๆนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกอย่างอ่ะตอนนี้มันลำบากแต่ว่าต่อไปอ่ะมันก็จะหายไปครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องประคองไปก่อนนะครับแล้วก็คิดบวกไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปคิดอะไรที่ไม่ดีแล้วเดี๋ยวผมอ่ะจะออกไปช่วยคนเรื่อยๆอาจจะช่วยไม่ได้เยอะแต่ผมสัญญาว่าผมจะช่วยต่อไปเรื่อยๆครับจะไม่หยุด
ดีมากฝากไว้เดี๋ยวงานหน้าวันนี้พี่ขอบคุณน้องแอมด้วย
ครับ
นะโอเคแล้วเดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราไปทำแบบนี้กันอีก
ไปแน่นอนพี่
นะ
มีความสุขเขาเรียกว่าหัวใจพองโตพี่
นี่คือตัวอย่างคนทำดีนี่น้องแอมน้องชายผมนะครับโอเคถ้ายังไงติดตามชื่ออะไรเพจเรา
พี่ชี้แคร์ครับ
ไปกดไลค์แล้วครับแล้วในเพจนี้ทำความดีช่วยคนด้วย
ครับตอนนี้เริ่มทำครับแต่ว่าจะมีช่วยคนเรื่อยๆครับฝากติดตามด้วยครับ
เห็นใครทำความดีให้กำลังใจเขานะครับไม่ใช่ไปด่าเขาเข้าใจนะบายพวกเราไปก่อนบ๊ายบาย ผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นหน้าของคนดีน้องชายผมได้ไหมคนดูคนได้เห็นหน้ามึงขอได้คนดูเห็นได้ไหม
ได้
แม้เขาเดี๋ยวเห็นหน้าแล้วเขาโอ้ยไอแอมสร้างภาพก็ไม่เป็นไร เปิดหน้าเขาได้เห็นนิดนึงนะ
ได้
อ่ะดูหน้าน้องชายผมนะ นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกที
ครับผมแอมเจ้าของร้านยำคนเท็จนะครับ
หน้าตาหล่อด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนดีด้วยนะครับแต่บอกไว้ก่อนไม่โสดแล้วนะจ๊ะโอเคโอเคเอาปิดปากก่อน โอเคฝากหน่อยทำความดีต้องอายไหม
ไม่ต้องอายครับพี่เพราะว่าสุขใจมากกว่าครับ
นี่นะฮะคือตัวอย่างคนทำดีทำดีไม่ต้องอายเข้าใจนะ